สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาบวกลบความยาวนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะธงราวเส้นที่หนึ่งยาวสามเมตรสี่สิบสองเซนติเมตร เส้นที่สองยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตร ธงราวเส้นไหนยาวกว่ากันและยาวกว่ากันเท่าไหร่นะคะ จากโจทย์โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ โจทย์ถามว่าธงราวเส้นไหนยาวกว่ากันนะคะ และยาวกว่ากันเท่าไหร่ ซึ่งมีอยู่สองคำถามนะคะ ต่อไปโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างคะนักเรียน เยี่ยมมากค่ะ โจทย์กำหนดว่าธงราวเส้นที่หนึ่งยาวสามเมตรสี่สิบสองเซนติเมตร และเส้นที่สองยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วเราสามารถหาคำตอบข้อนี้ได้โดยวิธีการบวกหรือลบคะนักเรียน วิธีการลบนั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มแสดงวิธีหาคำตอบกันเลยนะคะนักเรียน วิธีทำนะคะ นักเรียนเขียนหน่วยเมตรและหน่วยเซนติเมตรไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียน นักเรียนจะนำธงราวเส้นที่หนึ่งหรือเส้นที่สองมาเขียนก่อนค่ะนักเรียน ซึ่งการลบกันเราจะต้องนำตัวเลขที่มากกว่าขึ้นก่อนนะคะ ดังนั้นเราจะเขียนธงราวเส้นที่สองขึ้นก่อนนะคะ ซึ่งธงราวเส้นที่สองยาวเท่าไหร่คะนักเรียน ยาวสี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ธงราวเส้นที่หนึ่งยาวสามเมตรนะคะ กับอีกสี่สิบสองเซนติเมตร ซึ่งเราหาคำตอบโดยการลบนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะเขียนว่าธงราวเส้นที่สองยาวกว่าเส้นที่หนึ่งนะคะ ซึ่งยาวกว่ากันเท่าไหร่ เราจะมาหาผลลบกัน โดยเราจะเริ่มทำการลบที่หน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ ห้าสิบลบสี่สิบสองเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ ต่อไปไปลบต่อในหน่วยของความยาวเมตรนะคะ สี่ลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราตอบได้แล้วว่าธงราวเส้นที่สองยาวกว่าเส้นที่หนึ่ง หนึ่งเมตร กับอีกแปดเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ช่างสร้างรั้วบ้านวันแรกได้ สิบเจ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตร วันที่สองสร้างได้อีก สิบสี่เมตรแปดสิบเซนติเมตร รวมสองวัน ช่างสร้างรั้วบ้านได้ยาวเท่าไหร่นะคะ โจทย์กำหนดและถามอะไรเราคะนักเรียน อ่า โจทย์ถามเราว่ารวมสองวัน ช่างสร้างรั้วบ้านได้ยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างคะนักเรียน โจทย์กำหนดว่าวันแรกสร้างได้ สิบเจ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตร วันที่สองสร้างได้อีก สิบสี่เมตรแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนมีวิธีหาคำตอบข้อนี้ได้ยังไงคะ บวกหรือลบคะนักเรียน รวมก็ต้องเป็นบวกนะคะ เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้โดยวิธีการบวกค่ะนักเรียน เรามาแสดงวิธีทำหาคำตอบกันเลยนะคะ นักเรียนเขียนหน่วยเมตรและเซนติเมตรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนนะคะ ดังนี้ค่ะ ช่างสร้างรั้วบ้านวันแรกได้ กี่เมตรคะนักเรียน สิบเจ็ด เมตรกับอีก สามสิบ เซนติเมตรนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดต่อไปคือ วันที่สองสร้างได้อีก สิบสี่ เมตร กับอีก แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ รวมสองวันช่างสร้างรั้วบ้านได้ยาวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะ ด้วยนักเรียนจะบวกในหน่วยความยาวเมตรหรือเซนติเมตรก่อนคะ ถูกต้องค่ะ เราจะบวกในหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ สามสิบ บวก แปดสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลย ต่อไป สิบเจ็ด บวก สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ในหน่วยเซนติเมตรนี้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ ก็คือ หนึ่งร้อย บวกกับ สิบ ซึ่ง หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่ง เมตร กับอีก สิบ เซนติเมตรนะคะ หนึ่งร้อย บวก สิบ ก็คือ หนึ่ง เมตร กับอีก สิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเราก็จะเขียนในหน่วยความยาวเซนติเมตรได้นั่นก็คือ สิบ นะคะ แล้ว หนึ่ง เมตรที่ได้ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปรวม กับ สามสิบเอ็ด กลายเป็น สามสิบสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะตอบได้แล้วนะคะว่ารวมสองวันช่างสร้างรั้วบ้าน ยาว สามสิบสอง เมตร สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน ต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจ และก็ค่อยๆคิดและค่อยๆทำไปค่ะ ไปตัวอย่างที่สามกันเลยค่ะนักเรียน ตัวอย่างที่สามนักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แม่ซื้อผ้า สิบ เมตร ตัดไปทำผ้าม่าน หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร แม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่นะคะ จากโจทย์โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน โจทย์ถามว่าแม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่นั่นเอง เอ๊ะแล้วโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างคะ โจทย์กำหนดว่าแม่ซื้อผ้ามา สิบ เมตร ตัดไปทำผ้าม่าน หก เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ วิธีทำข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยวิธีการบวกหรือว่าการลบคะนักเรียน อ่า นักเรียนเจอคำว่าเหลือใช่ไหมคะ เหลือก็คือการ ลบนั่นเองเก่งมากเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เหมือนเดิมเขียนหน่วยเมตรและเซนติเมตรไว้ก่อน จากนั้นนะคะนำ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เขียนลงไปนะคะ แม่ซื้อผ้ากี่เมตรคะนักเรียน สิบ เมตร แล้วเซนติเมตร กี่เซนติเมตรคะ มีไหม ไม่มี เราก็ใส่เป็น ศูนย์ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วตัดไปทำผ้าม่านกี่เมตรคะนักเรียน หก เมตรนะคะ กับอีก ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นำมาลบกันนะคะ แม่เหลือผ้าอยู่เท่าไหร่นะคะ เริ่มทำการหาคำตอบด้วยพิจารณาในหน่วยเซนติเมตรก่อนนะคะ ศูนย์ลบ ห้าสิบ ได้ไหมคะนักเรียน ศูนย์ลบห้าสิบ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เราก็จะจะต้องไปกระจาย สิบ ที่อยู่ในหน่วยเมตรนะคะ มา หนึ่ง เมตรก็จะเหลือ เก้า กระจายไปรวมกับ ศูนย์ เซนติเมตรกลายเป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้ หนึ่งร้อย ลบกับ ห้าสิบ ลบกันได้หรือยังคะ ลบกันได้แล้วค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูที่หน่วยเมตรค่ะ เก้า ลบหก เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ สาม เยี่ยมมากค่ะ เราได้คำตอบข้อนี้แล้วนะคะ แม่เหลือผ้า สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างนะคะนักเรียน เสาธงสูง แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตร อาคารเรียนสูง สิบเอ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตร เสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่นะคะ เราจะหาความต่างของเสาธงและอาคารเรียนนะคะ มาดูกันค่ะ โจทย์กำหนด โจทย์ถามอะไรเราคะนักเรียน โจทย์ถามว่าเสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่นะคะ แล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างคะ โจทย์กำหนดว่าเสาธงสูง แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ อาคารเรียนสูง สิบเอ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราจะมาหาความต่างของเสาธงและอาคารเรียน ซึ่งนักเรียนจะนำมาบวกหรือลบคะ นำมาลบนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย มาแสดงวิธีทำหาคำตอบกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนหน่วยเมตรและเซนติเมตรไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นค่ะ นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนนะคะ เอ๊ะ นักเรียนจะเขียนเสาธงหรืออาคารเรียนขึ้นก่อนคะ การลบเราจะนำตัวเลขที่มากขึ้นก่อนนะคะ เอ๊ะ แล้วเราจะเขียนเสาธงหรืออาคารเรียนคะขึ้นก่อน ถูกต้องค่ะ เขียนอาคารเรียนขึ้นก่อนนะคะ อาคารเรียนสูงสูงกี่เมตรคะนักเรียน สูง สิบเอ็ด เมตรกับอีก สามสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไป เสาธงสูงสูงกี่เมตรคะ แปด เมตรกับอีก ห้าสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เราจะหาความยาวได้โดยการนำมาลบกันค่ะ ซึ่งโจทย์ถามเสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่นะคะ เราก็จะพิจารณาการลบที่หน่วยความยาวเซนติเมตรก่อนนะคะ สามสิบ ลบ ห้าสิบ ได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้นะคะ เราก็จะไปยืม สิบเอ็ด ในหน่วยเมตรมานะคะ ซึ่ง สิบเอ็ด ถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือ เหลือ สิบ นั่นเองนะคะ หนึ่ง เมตรกระจายมารวมกับ สามสิบ เซนติเมตรได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ลบกับ ห้าสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ แปดสิบ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ สิบ ลบกับ แปด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ เยี่ยมมากเลย ดังนั้นเราจะตอบได้แล้วค่ะว่าเสาธงเตี้ยกว่าอาคารเรียนอยู่ สอง เมตร แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้นะคะว่าการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับความยาวทำได้ด้วย หนึ่ง นักเรียนนักเรียนต้องอ่านโจทย์ทำความเข้าใจปัญหาก่อนนะคะ จากนั้นค่ะมาวางแผนแก้ปัญหา ต่อไปหาคำตอบ และสุดท้ายอย่าลืมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ